To prevent further escalation, the Guild authorizes you to hunt both monsters. Understood. We're on it.
อุ้ยเราอย่างเท่
I'll leave you to it. Not how I saw my day going.
อ่ะ
It was a good call to bring you here.
อุ้ยมันตีแรงจังอะ
Was just thinking the same thing.
อ่ะโอ้
We'll take the dancing bugs. The rest is up to you. Got it.
หืม
โอ้ยกดมั่วไปหมดเลย
อุ้ยล่วง <laughs>
Not the best place to do this in. Try luring them down there. Terrain against it.
เออ โอ้ สมกับเป็นอาจารย์นัทจริงๆ อู้ คุณโซโล่ได้ใช่ไหมคุณไอปอนคุณโซโล่ตัวนี้ได้ใช่ไหม
ครับใช่เสื้อตัวแรกด้วยเสื้อเริ่มเกมอะ
<laughs> อ่า
เปลี่ยนแค่ดาบอย่างเดียว
โอ้ โอ้ เดี๋ยวหัวเราะได้ไหม
ไหวไหม <laughs> ค่ะ
หัวเราะทำไม
ถึงจะทำได้เราก็ต้องทำได้นี่เขากินอยู่
มันทำอะไรอ่ะ
แต่คนอื่นที่ว่านั่น ผมนะ <laughs> คือผมที่เล่นมา2,000 ชั่วโมง
หมายความว่าไง <laughs> เรามันสิ้นหวังสินะ
เล่นได้หมดเลยใจเย็น
โอ้ โอ้ กดผิด เมื่อกี้เหมือนกะจะจังหวะเหมือนจะกะจังหวะถูกแต่กดผิด อ่า อุ้ยก็เร็วไปเหรอเร็วไปใช่ไหม ตาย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  ตายค่ะตายค่ะ
พี่นัทเป็นไงได้เล่นกับ AMCZ ไหม
มันต้องย้ายที่ทุกครั้งเลยเหรอ
อ่า ขึ้นไปแล้วใช่ไหมกด R ทีหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนที่แล้วก็กด
เออ อ๋อ
R ทีหนึ่งแล้วกดย้อนกลับ ให้มันมีแผนสองที่อ่ะ
อ๋อ
มันจะลงพอดี
เออ
เคาน์เตอร์
โอ้ไม่ทันเออ
อู้เร็วไป เร็วไปเร็วไป
อ๋อเร็วไปโอ้
เออ
ว้า
โอ้ระวังระวัง
ว้า
ปากได้ โอ้ทันปากมันหายแดง
จามตอนกินข้าวเกือบตายพี่นัทบอก
อะไรเกือบตายนะ
จามตอนกินข้าว
โอ้
ข้าวออกจมูก
<laughs> เกือบตุย ไม่มีของเติมแล้วด้วยหรือเราควรจะ ยังไง อุ้ยทำไมไม่กดล่ะ หนูเอ้ย เออ
พี่มิตรลงกับใครอ่ะลงกับมะหมาเหรอ
ลงคนเดียวลงคนเดียว
อ้าวแล้วมะหมาไปไหนแล้ว
มาหมายอยู่อีก quest นึง
จบโดยด้วยลำแข้ง
เออ เอ้ย อะ โอ้โหตกมาไกลมากลงมาลงมา มัน turf war อะ
อ๋อมันตีกันอยู่ปล่อยมันตีก่อน
โอ้โอ้
เดี๋ยวเราโดน damage มาแล้วเด็กอยู่แล้ว
โอ้แล้วเก็บเกรดได้เก็บเกรดได้ด้วยกันอันนั้นมันเท่เกิน แล้วอะไรเรา turf war ไม่ให้เราโจมตีต่อคืออะไรก่อน โอ้
ตาย จ้า เรียบร้อยติดตัน
ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่
ดีมันไม่ซ้ำ <laughs> ซ้ำตายเลย
เออดีมันไม่ซ้ำนะ มันมาแล้ว
แต่วันหลังๆซ้ำนะพอก่อน
อุ้ย อุ้ยมันกดไม่ทันโอ้โห ว้า โอ้ อย่าตาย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 เราพยายามมาขนาดนี้แล้ว เราพยายามมาขนาดนี้แล้ว
ตายได้
เอ้ยผิดทางผิดทางผิดทาง
ตายตั้งสองครั้ง
โอ้พอเลย โอ้ ไม่อันนี้กดมั่วอันนี้กดมั่วเกินอันนี้กดมั่วเกิน โอ้ยา เอ้ยยา โอ้ บัตรลัดบัตรลัดไหม <gasps> บัตรลัดบัตรลัดบัตรลัด <laughs> กลับไปเอายาก่อน โอ้โอ้ นึก มันเขี้ยวนะ
เขาบอกว่า
อ้าว
คนที่ ดูเลือดมอนอะแบบมีหลอดเลือดมอนอะมันไม่สนุก
อ่า
มันแล้วแต่คนอ่ะ บางคนเขาอยากดูเลือดมอน เราทำ damage เท่าไหร่
อืม
แต่ส่วนผมไม่อันนี้ ตีตายก็คือตายแค่นั้นแหละ
ได้ โอ้โอ้ โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เนี่ย โอ้โอ้ยมันกัด ไอ้โอ้โหไอ้ ยา
<chuckles> ดูโหยหวนจังเลย
โอ้รีบไป โอ้ มันกัดพี่เดี๋ยวบูมไม่เห็นบูมก็รู้ โอ้ โหมันเอาใหญ่มันเอาใหญ่มันคอมโบไอ้นี่มันเล่นเป็น ลงอ่ะไหนๆก็อ่ะ เนี่ยอันเนี้ยเห็นป่ะมันเกตมันเหลือเกรดเหลืองเท่านี้คุณนายปอนเวลา เก็บเกรดอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ไหน
ฮะ
เกรดเรือ
เนี่ยเห็นป่ะเกรดเหลืองมันจะเหลือเท่านี้ทั้งนั้นที่เราอ่ะฟันจบมันควรจะเป็นการฟันจบแล้วอ่ะ
ในดาบเหรอ
อ่ะ
ล้อเตรียมเก็บดาบ ดาบ เคาน์เตอร์ เก็บดาบ
เออเก็บไม่ทัน โอ้กดไม่ทันกดไม่ทัน
เคาน์เตอร์โอ้ไม่ทัน
เออ
ระวัง
โอ้ยกดไม่ทันโอ้โหอะไรวะรู้ว่ามันจะออกแต่กดไม่ทัน มันอาการนี้คืออะไรอาการนี้คืออะไร หยุดหยุดหยุด มารับดิมารับก่อนมารับก่อน
มันเล็งแมวมันเล็งแมวมันเล็งแมว
อ๋อโอเค
นอนอยู่
โอ้ โอ้ ไม่ทันไม่ทัน
สมมติถ้ามันจะตีเราไอ้นี่ก็ได้เราไม่ต้องเก็บดาบก็ได้เราใช้อีกท่าหนึ่งอะที่เคาน์เตอร์อะ
อ๋อไอ้ท่าหมุนตัวกลับหลังอะเหรอ
ใช่ใช่ ถ้าเก็บดาบมันช้าไง เรากดอันนั้นก่อนก็ได้ อย่างนี้ก็ได้มันง่าย
โอ้
มอใส่ไม่โดนใหม่ นี่ไว้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เหมือนกำลังฝืนทำอะไรอยู่แป๊บนึงวะเหมือนกับเมื่อกี้เหมือนฝืนรีขอรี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  <chuckles>
ตอนมันตีมันใช้ท่าใหญ่ส่วนมากจะเผยจุดอ่อน
อ่า
ตอนเรากดดูอะมันจะมีแดงๆตรงปาก
อ่า
สามารถไปกดชิปใส่ได้เลย
โอ้โอ้
เล็งแมวเล็งแมว
ทำไมมันดูทุลักทุเลจังเลยอะ
แต่ตีตัวนี้มันดีดหน่อย
อ่ะ ลืมกดชิปเอ้ยลืมกดโฟกัสกดผิดปุ่มอ้าอ๋ออ๋อเห็นแล้ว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 
เห็นแสงแล้วใช่ไหมเห็นแสงแล้วใช่ไหม
เออเห็น เห็นแต่กดไม่ทันกลัวกลัว
ระวังระวังระวัง
โอ้ ยาหมดพอดี โอ้
มาตี ซ่อง
โอ้ ช็อตช็อตช็อต
เราได้แล้วหนึ่งที
เอหลบทันน่ะเหรอ
ใช่เมื่อกี้เคาน์เตอร์ติดหนึ่งที
มันจะดังชวิงเหรอแต่มันไม่เก็บดาบแดงใช่ไหม
ใช่ อ่าเมื่อกี้ดาบเราขาวไง
อ๋อเมื่อกี้เราหลับดาบเราไม่เต็มถ้าเต็มมันจะไอ้นี่ใช่ไหม
อืม ไม่ตามเกรดเลยถ้าสมมุติเราขาวดาบเราขาวอยู่ใช่ไหม
มาแล้วลาคารอสมาแล้ว
พอเราเคาน์เตอร์แล้วตีมันโดน มันก็จะเราจะได้เกรดหนึ่งเกรด
ดาบเราขาวดูยังไงอะ กรอบดาบเหรอ
ใช่ใช่กรอบดาบเมื่อกี้ดาบขาวพอดี
อ๋อ
ได้เก่งเอง
เออลืมกดอ๋อเมื่อกี้เห็น
อันนี้เมื่อกี้เป็นแผลมัน อ่าสวยได้หนึ่งเกรด
อ่า
รับเลยรับเลย เคาน์เตอร์
อุ้ย
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์เคยเก็บดาบแล้วไอ้นี่ใช่อ๋อกดถอยหลังใช่ไหมสวิงถอยหลังใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ น่าแหละสวย
อ่า
เคาน์เตอร์อ่า
โอ้ไม่ทันอันนี้ไม่ทันอันนี้ไม่ทัน
เคาน์เตอร์ เริ่มเป็นละเออ เคาน์เตอร์เออ
เออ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  เอาไม่ต้องแล้วอันเนี้ย เกตหมดพอดี อ่า อ่า โอ้กดไม่ทัน
อ๋อ
อ่ะ
ยังไม่มี ยังไม่ต้องเล่นเก็บสายเก็บดาบก็ได้เพราะว่า
โอเค
ลาคารอสร่างใหม่อะ
ควิกชีตยังไม่มีควิกชีตยังไม่เต็ม
ออกท่าไฟเร็วขึ้นเยอะเลยอะ
ได้ได้ <chuckles> แมวปั๊มหัวใจอยู่แมวปั๊มหัวใจโอ้ย <chuckles> ลุกสิ
ยังไงก็ถ้าอยากให้เก็บไวๆก็ทำสร้อยกันก็ได้สร้อยควิกชีต แทงเลยแทงปากมันไม่ทันแล้ว แทงขาแทงขา
โอ้
ขามีแผล
เพราะว่าเขาต้องย้ายปุ่มแล้วจริงจังเลยอะกับภาคนี้ โอ้
เปลี่ยนเลย <laughs> เปลี่ยนเป็น control เนี่ย เป็นเมาส์ข้างอยู่ อ่า ลามเข้าไปลามเข้าไป ตีหัวมันตีหัวมัน
ตีหัวมันเหรอ
ตีหัวเราเป็น hunter มือโปรเราต้องตีหัว
เอาไม่ไปแล้ว
เฮ้ยมันจะตายแล้ว อ่า เก่งมากโอ้
โอ้ เออเอามามันรู้ดีแล้วมันรู้ดีแล้วนายปอนมันรู้ดีแล้ว เรามันเป็นไอ้รู้ดีแล้ว
ได้อยู่
โอ้
แทงหัวแทงหัว
โอลิเวียมาเหรอเอาโอลิเวียมาได้ไงวะ โอ้
ตีสองตัวแล้วเนี่ย เควส
โอลิเวียมาได้ไงอ่ะ
เควสขึ้นสองตัว อีกตัวหนึ่งตัวม่วงด้วย
อ๋อ อีกตัวหนึ่งตัวม่วงหมายถึงอะไรอ่ะหุย
ขอบม่วง
รู้ได้ไงอ่ะ หุยมาหางมันขาดอ่ะ
ก็มันขึ้นโชว์อยู่
หางมันขาดแต่หางมันอยู่ไหนไม่รู้ โอ้ยอยู่นั่น
นั่นไงนั่นไง
อ๋อ Lala Barina เหรอ บูมไหวไหม
ไปพี่
แต่พี่ไม่ไหวแล้วพี่กลับไปเอายาก่อน <laughs> ยาหมด อ๋อ
วัยรุ่นโซโล่อะ
ไม่ปิดไม่เป็นไงเนี่ย เฮ้ยไอตัวนั้นก็มีแผลอยู่
เอา ยังไงก็เอา <laughs> สักตัวสักตัว
ไอตัวนั้นยังไม่เสร็จเลยไอตัวนี้มาแทรกทำไมเนี่ย
ไปก่อนไปก่อนไปฆ่าตัวนู้นก่อน เอ้าไอ้นั่นก็จะตายเหมือนกันข้างหลังอ่ะข้างหลังจะตายเหมือนกัน
เอาเหรอ
ข้างหลังขึ้นกระโหลกเหมือนกัน
เอาเหรอ เอาจับเลยจับเลยแล้วกันอย่างนั้นอะ
เดี๋ยวนะโดนโดนควันควันควันเร็ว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 
เอาไม่ได้
ไม่ใช่ควันถือระเบิดอยู่
อ๋อเออ อ๋อ มีอันนึงอะ เออ มันถูกไอ้นี่มั้งไหมเนี่ย อ่ะ หยุดดิ อันนี้ดิ ไอ้หนู นับปะนับปะ ได้ปะ อันนี้นับปะ ถือว่าจับได้แล้วปะอันนั้นอะ
แล้วใช่ใช่เหลืออีกตัวหนึ่ง
โอเค ไม่มีกับดักแล้วอะต้องฟันจบแล้วแหละอันนั้นอะ
เดี๋ยวก็ได้
อันนี้ควันแมวนี่ควันจับปะ
ถ้าแมวมันใช้กับดักก็ได้จับได้ ถ้าแมวมันไม่ใช้ก็ ตีไป
เออ อุ้ยลืมกด หลบ ลืมกดเคาน์เตอร์ อ่ะ
ตายแล้ว
เย้บูมีโซโล่เป็นไง บูมเมมไปแล้ว
สุดยอดครับ
พี่โซโล่พี่โซโล่
Eric might have some answers for us. Let's head back to base camp for now.
เย
โอ้
้
ย
เย้ เดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยบูมพี่เอาตัวเองรอดแล้ว <laughs>